สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็พามาชมข่าวของพิมรี่พายกันบ้างนะคะ พิมรี่พายสุดปังนะคะ เปิดมิติใหม่แห่งการเปิดไลฟ์สดขายของ ขนแดนเซอร์หางเครื่อง มาแดนกระจายทำคนดูพุ่งสูงเกือบ 200,000 คนเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเปิดไลฟ์สดขายของเลยทีเดียวนะคะสำหรับยูทูบเบอร์และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พาย ที่ก่อนหน้านี้เคยสร้างตำนานบทใหม่กับการขายกล่องสุ่มกล่องละ 100,000 บาทภายใน 10 นาที ยอดแตะหลักร้อยล้านกันมาแล้วนะคะ จนกระทั่งเมื่อคืนวานนี้นะคะ วันที่ 11 ธันวาคม 2564 ก็ได้สร้างเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียลอีกแล้วนะคะ เมื่อพิมรี่พายเปิดไลฟ์สดขายของ ด้วยการใส่ชุดสีแดงกากเพชรและยิบระยับ แถมยังใส่ปีกนก ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ แค่เปิดไลฟ์สดประมาณ 7 นาทีก็มีคนดูถึง 140,000 คนดูเลยทีเดียวค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ พิมรี่พายจัดเต็มขนแดนเซอร์ หางเครื่องมาสร้างสีสันในการไลฟ์สดขายของ ด้วยการแดนมันสุดเหวี่ยงในเพลง เต็มเหนียวของคัทริญญามาลาสี แถมพิมรี่พายยังมาร่วมแจมกับแดนเซอร์อีกด้วย จนคนดูพุ่งทะยานสูงปี๊ดเกือบ 200,000 คนดูเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของการเปิดไลฟ์สดขายของที่ไม่ซ้ำใครและไม่เหมือนใคร บอกได้คำเดียวว่าสุดปังชนะเลิศไปเลย ดูเพลินๆคิดว่ามาดูพิมรี่พายบันเทิงศิลป์ซะอีก เรียกว่าไม่มีใครปังแซงหน้าพิมรี่พายได้เลยนะคะในยุคนี้ แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ